ถ่ายรูปด้วยกันนะคะทุกคน เรียนพร้อมกันแล้วก็จับมือกันจบพร้อมกันนะคะทุกคน การเรียน สี่ ปีที่สนุกสนานมีครบรสเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยที่มาถึงวันนี้ได้นะคะ วันนี้อากาศก็สดใสมากๆเลยค่ะก็ถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะทุกคนก็ถ่ายวิดีโอตามประสาบัณฑิตใหม่นะคะทุกคนชุดมันก็ต้องเห่อหน่อยๆ เนื่องจากว่าเราสั่งมาแพงนะคะทุกคนใส่ให้มันคุ้มๆไปเลยจ้า เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เรากว่าจะได้มาก็คือยากสุดๆไปเลยค่ะทุกคนต้องอดหลับอดนอนมาถึงวันนี้นะคะ แต่พอมาถึงวันนี้เราก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยที่วันนั้นเราสู้ต่อนะจ๊ะทุกคน และก็มีญาติพี่น้องมาแสดงความยินดีกับเรานะคะทุกคน เราขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่มาในวันนี้นะคะ
ขอเก็บคลิปนี้ไว้เป็นความทรงจำ บ๊ายบาย